ครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนบูชปืนลมนะครับ ปืนลมตัวนี้เนี่ยบูชตรงเนี้ยฮะ นะฮะมันเสื่อมทำให้มันแตกมันแตกละเอียดเลยนะฮะ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวจะถอดออกมาก่อนถอดตัว ประกับหลังออกมาก่อนนะฮะตอนนี้ อ่าพอเราถอดประกับหลังเนี่ยฮะตัวนี้ก็จริงๆมันเป็นเหมือนพลาสติกนะฮะ แต่อะไรมันก็จะเป็นยางก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยางเข้าไปตัวเนี้ยเหมือนกันเลยฮะตัวหน้า ก็เป็นอย่างนี้เลยฮะละเอียดเลยฮะทำให้เก็บลมไม่อยู่ พอเก็บลมไม่อยู่ปุ๊บทำให้ปืนไม่มีแรงนะครับเนี่ยอ่าตัวตัวเนี้ยจะเป็นตัว พลาสติกหลังนะครับ เดี๋ยวเราถอดออกมานี่อันนี้เป็น เป็นประกับด้านหลังของลูกสูบนะฮะเดี๋ยวเราถอด ด้านหน้าออกเพื่อจะเปลี่ยนบูชด้านหน้าด้วยนะครับ อันนี้ปอดอันนี้คือลิ้นมันนะฮะลิ้นลิ้นของปืน นะที่เป็นตัวยิงตะปูนะครับเราถอดออกให้หมดเลย ค่อนข้างจะถอดยากเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเขาใส่ตัวน้ำยาล็อกน็อตเอาไว้ นะครับ อถอดประกับออกมาเนี่ยเราจะเป็นลิ้นเดี๋ยวเราจะถอดเอา ลิ้นลูกสูบออกไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะต้องถอด ข้างหน้าให้หมดเลยอันนี้คือลูกสูบนะฮะ เนี่ยฮะละเอียดเลยครับ เปื้อนติดเต็มลูกสูบเลยฮะ ตัวบูทเนี่ยเนี่ยฮะบูทมันเสื่อมคุณภาพจริงๆอันนี้เป็นปืนใหม่นะครับปืนลมใหม่แต่ว่าผมไม่ได้ใช้มาโอ้โหนานมาก หลายปีมากนะฮะก็ ทำความสะอาดมันก่อนนะฮะเนี่ย เต็มนะฮะละเอียดเลยฮะมันเสื่อมพอมันเสื่อมแล้วเวลาเรายิงไปปุ๊บมันก็แตกเลยฮะ มันกรอบฮะพูดง่ายๆว่ามันกรอบอ่าเสร็จแล้วเราต้อง อ่าทำความสะอาดก่อนนะฮะเพื่อ ไม่ให้มีเศษเข้าไปไม่งั้นเดี๋ยวลูกสูบจะเป็นรอยแล้วก็จะเก็บลมไม่อยู่นะครับนี่ผมถอดออกให้หมดอ่าเนี่ยฮะตัว ตัวบูทมันนะฮะตัวบูทตัวลิ้นนะฮะบูทลิ้นมันนะฮะก็ใส่อันใหม่เข้าไปแล้วก็ประกอบเข้าอย่างเดิมนะฮะ ตัวบูทลิ้นตรงนี้ฮะมันพอมันละเอียดปุ๊บลมออกหมดเลยฮะ เก็บลมไม่อยู่ทำให้มันไม่มีแรงนะครับอ่านี่ก็ใส่ประกอบเข้าไปอย่างเดิมนะฮะ ใส่ตัวลิ้นมันเข้าไปอย่างเดิมแล้วก็ ปิดไปด้วยตัวประกับ นะครับ ส่วนใหญ่ปืนที่มันไม่ค่อยมีแรงส่วนใหญ่มันก็จะเป็นที่ตัวนี้แหละฮะ ที่เจอมาสองตัวสามตัวก็จะเป็นตัวบูทตัวนี้ครับบูทตัวข้างหน้า แล้วก็บูทตัวข้างหลังอีกตัวหนึ่งตัว กันสปริงนะฮะ ตัวนั้นก็เป็นบ่อย นะครับเพราะมันเป็นเหมือนอ่าพลาสติกฮะคล้ายๆพลาสติกแต่ก็ไม่ไม่เชิงเป็นพลาสติก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำมาจากอะไร อ่า อันนี้เดี๋ยวประกอบเข้าไปคืนนะฮะ หยอดน้ำมันด้วยฮะ อย่าลืมหยอดน้ำมัน หยอดน้ำมันลูกสูบด้วยฮะ นะครับ นี่ประกอบเข้าไป นี่ประกอบประกับหลังเข้าไป นะครับ ใส่ตัวสปริง อ่า แล้วประกอบประกับหลังเข้าไปคืน ส่วนใหญ่อาการที่เสีย ปืนลมที่ไม่ค่อยมีแรงหรือเก็บลมไม่อยู่ก็จะมาประมาณนี้ฮะ ตัวบูทหน้ากับบูทหลังแค่นี้ฮะ สองตัว ครับ อ่า นี่ลองฮะ ลองดูครับ ใส่ลูกแม็กเข้าไป อ่า ยิงปึ๊บ ก่อนหน้านี้จะไม่มีแรงฮะ ตอนนี้ อ่า นี่ฮะ จมละ เยี่ยมเลย ตอนนี้ได้แล้ว เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย ถ้าปืนลมไม่มีแรงก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ บูทหน้าแตกหรือไม่ก็หรือไม่ก็ อ่า เป็นรอยฮะ ครับ คลิปนี้ก็นำมาให้ชมประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับ